สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาเล่าเรื่องราวเรื่องหนึ่ง ที่ถูกถ่ายทอดมาจากพ่อ พ่อเองก็รับฟังเรื่องราวนี้มาจากคุณตาท่านหนึ่ง ซึ่งในขณะที่คุณตาได้เล่าให้พ่อฟังนั้น คุณตามีอายุถึง เจ็ดสิบเก้า ปี เรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณตา เกิดขึ้นตั้งแต่คุณตามีอายุ สิบแปด สิบเก้า คุณตาท่านนี้มีชื่อว่า ตาเหล็ก ตาเหล็กอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแถบชายแดน ตาเหล็กนั้นบวชเรียนตั้งแต่เล็กๆ บวชเป็นเณรไปจนอายุ สิบแปด ปี เจ้าอาวาสจึงให้ลาสิกขาเพื่อที่จะออกมาใช้ชีวิต หรือหากอยากบวชเป็นพระอีกครั้ง ก็ให้รอตอนอายุ ยี่สิบ แล้วค่อยบวชใหม่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อลาสิกขาออกมาแล้ว ชาวบ้านจะเรียกคนสึกใหม่ว่าทิด ดังนั้นชาวบ้านจึงเรียกตาเหล็กว่าทิดเหล็ก ทิดเหล็กเป็นคนขยันหมั่นเพียรทำไร่ไถนา หาปูหาปลาเก่งมาก อยู่มาวันหนึ่ง ชาวบ้านในหมู่บ้านชวนกันไปตัดต้นเข ต้นเขคือต้นไม้ที่ใช้ย้อมผ้า เพื่อนำไปขายที่ต่างอำเภอ ทิดเหล็กเองก็เช่นกัน ไปตัดเขมามากมายหลายกระสอบ และพร้อมที่จะเดินทางไปขายกับเพื่อนๆในหมู่บ้าน แต่การไปขายเขครั้งนี้ เป็นครั้งแรกของทิดเหล็ก ทิดเหล็กจึงยังไม่เชี่ยวชาญนัก เมื่อออกเดินทาง ทุกคนจะต้องเดินทางขึ้นเขาลงห้วย ผ่านทุ่งนาทุ่งหญ้าป่าเขา ทิดเหล็กนั้นยังไม่เชี่ยวชาญการเดินทาง ก็มักจะอยู่รั้งท้ายเพื่อนๆเสมอ เดินไม่ทันเพื่อนบ้าง เหนื่อยบ้าง แต่ก็ยังไม่ท้อถอย เมื่อมาถึงเขาลูกสุดท้าย ที่ทุกคนจะต้องเดินข้ามไป แล้วก็จะไปถึงตัวอำเภอที่จะไปขายเข ภูเขาลูกนี้มีชื่อว่า ภูหมากจอง คนอื่นๆในหมู่บ้านเดินขึ้นเขาอย่างเชี่ยวชาญ แต่ทิดเหล็กยังเดินรั้งท้ายเพื่อนๆ เมื่อขึ้นไปถึงสันเขา ทุกคนก็นั่งพัก และต่างก็รอทิดเหล็กด้วยนั่นเอง เมื่อนั่งพักดื่มน้ำดื่มท่าแล้ว ในขณะนั้นทุกคนต่างก็เห็นพระธุดงค์ อายุประมาณ ห้าสิบ กว่าปี เดินผ่านมา พร้อมกับแบกกรดสะพายย่าม เมื่อพระธุดงค์เดินมาถึงแล้ว ชาวบ้านก็นิมนต์ถามว่า พระอาจารย์จะเดินทางไปไหนหรือ พระธุดงค์ท่านตอบว่า อาตมาจะไปงานบุญผะเหวด มีโยมคนใดจะไปกับอาตมาหรือไม่ ทุกคนต่างก็บอกว่า อยากไปอยู่พระอาจารย์ แต่ก็ติดงานต้องไปขายเข ถ้าไม่งั้นคงได้ไปกับอาจารย์พระธุดงค์แน่ๆ เมื่อถามไปถามมาแล้ว ไม่มีใครจะเดินทางไปกับพระธุดงค์เลย ท่านก็เลยกำลังจะเดินผ่านไป ขณะนั้นทิดเหล็กก็เดินทางมาถึงพอดี ทุกคนต่างบอกว่า นี่ไงพระอาจารย์ ทิดเหล็กเพิ่งลาสิกขามา เหมาะที่จะเดินทางไปกับพระอาจารย์เป็นแน่ ใช่ไหมทิดเหล็ก ทิดเหล็กไม่รู้จะปฏิเสธอย่างไร ก็เลยตอบตกลงเดินทางไปกับพระธุดงค์ ในส่วนของเขของทิดเหล็กนั้น พระธุดงค์ท่านได้ใช้ดินสอ กากบาทไว้ที่เขของทิดเหล็ก แล้วฝากให้เพื่อนๆเอาไปขายให้ เพื่อนๆก็ยินดีที่จะนำเขของทิดเหล็กไปขาย พระธุดงค์ท่านพาเดินทางไปตามสันเขา เมื่อเดินทางไปเรื่อยๆ ทิดเหล็กก็พบว่าตามข้างทางนั้นมีสัตว์ป่ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเก้งกวางช้างม้า และนกชนิดต่างๆ ที่คุ้นเคยกับมนุษย์ เพราะสัตว์เหล่านี้เห็นทั้งพระธุดงค์และทิดเหล็กเดินผ่านมา แต่ก็ไม่ได้หนีหรือบินหนีแต่อย่างใด ทิดเหล็กรู้สึกตื่นตาตื่นใจ ลูบหัวกวางตัวนั้น ลูบหัวม้าตัวนี้ จับอกนกตัวนั้นนกตัวนี้ แต่สัตว์ป่าเหล่านั้นก็ไม่ได้วิ่งหนีหรือตื่นกลัวเลย เมื่อถึงที่หมายก็เป็นเวลาโพล้เพล้ที่จะพักตรงนี้มีลักษณะเป็นถ้ำ แต่พระธุดงค์ท่านได้บอกว่าให้ทิดเหล็กนอนอยู่หน้าถ้ำ ส่วนตัวอาตมานั้นจะเข้าไปนอนด้านในถ้ำ ทิดเหล็กก็พยักหน้ารับ จากนั้นพระธุดงค์ก็เดินหายเข้าไปในถ้ำ เมื่อทิดเหล็กปักกรดเรียบร้อยแล้ว ฝนก็เทลงมา ทิดเหล็กตกใจ จึงหยิบเอาร่มในย่ามของหลวงพ่อออกมากาง ปรากฏว่าฝนไม่ตกลงมาตรงที่ใกล้ร่มเลย ทิดเหล็กได้แต่สงสัย พอรุ่งเช้า หลวงปู่ก็เดินออกมาจากถ้ำ โดยไม่ได้ถามทิดเหล็กเลยว่า ฝนตกเป็นอย่างไรบ้างเปียกหรือไม่หรืออย่างไร แต่ในทางกลับกัน หลวงปู่พูดว่า ทิดขอบาตรหน่อย หลวงปู่จะไปบิณฑบาต จากนั้นหลวงปู่ก็เดินหายเข้าไปในป่า สักพักหนึ่ง หลวงปู่ก็กลับออกมา พร้อมกับอาหารเต็มบาตร และมีโยมผู้หญิงสี่คนเดินตามมา เพื่อที่จะถวายภัตตาหารเช้า ลักษณะของโยมผู้หญิงสี่คนนั้น ใส่ชุดเหมือนกัน เสื้อแขนกระบอกสีเขียว ผ้าถุงสีเขียวและผ้าสบายสีเขียว หนึ่งในหญิงสาวทั้งสี่ ถือขันโตกมาด้วย มีถ้วยสี่ใบอยู่ในขันโตกนั้น อาหารที่นำมาถวายมีสี่อย่างด้วยกัน ถ้วยหนึ่งเป็นงาคั่ว อีกถ้วยหนึ่งเป็นน้ำพริก อีกถ้วยหนึ่งเป็นผักลวก และอีกถ้วยเป็นกล้วยนั่นเอง เมื่อถวายเรียบร้อยแล้ว หลวงปู่ก็ได้ให้พร หญิงสาวทั้งสี่ก็นั่งลงพับเพียบพนมมืออย่างสวยงาม จากนั้นหลวงปู่จึงฉันอาหาร ให้หลวงปู่ฉันเสร็จแล้ว จึงเรียกทิดเหล็กมากินอาหาร เมื่อทิดเหล็กกินอาหารเสร็จเรียบร้อย หลวงปู่ธุดงค์จึงบอกให้ทิดเหล็กไปล้างบาตร ทิดเหล็กเดินไปข้างหลังถ้ำที่มีลักษณะเป็นลำธารเล็กๆ ล้างบาตรเสร็จเรียบร้อย เดินกลับมาถึง ปรากฏว่าโยมผู้หญิงทั้งสี่คนได้หายไปแล้ว ทิดเหล็กก็ไม่ได้คิดอะไร นึกว่าโยมกลับไปแล้ว จากนั้นพระธุดงค์และทิดเหล็กจึงเดินทางต่อไป เมื่อไปถึงหน้าถ้ำอีกแห่งหนึ่ง ก็เป็นเวลาพลบค่ำ พระธุดงค์ท่านทำเช่นเคย คือให้ทิดเหล็กนอนอยู่หน้าถ้ำ ส่วนพระธุดงค์จะเข้าไปนอนในถ้ำ ทิดเหล็กก็รับคำพระธุดงค์ จากนั้นท่านก็เดินเข้าไปในถ้ำเช่นเคย ครั้งนี้ทิดเหล็กมีความสงสัยว่าถ้ำที่มีรอยแตกเพียงเล็กๆ ทำไมพระธุดงค์ท่านถึงเดินเข้าไปได้อย่างง่ายดาย ทิดเหล็กจึงลองไปใช้หัวไหล่พยายามจะแทรกตัวเข้าไป แต่ปรากฏว่าเมื่อพยายามจะเข้าหินแตกนั้นกลับกว้างขึ้น ทิดเหล็กหลุดเข้าไปข้างในถ้ำ พบกับเตียงหินมากมายเรียงเป็นแถวเข้าไปข้างใน ไม่รู้ว่าเมื่อนับเข้าไปข้างในแล้วจะมีกี่เตียงเป็นแน่ แต่ที่แสงสว่างส่องมาพอให้เห็นนั้น นับได้ว่าหกเตียง เตียงหินทุกเตียงนั้นมีธูปสามดอกจุดอยู่ที่หัวเตียงทุกเตียง แต่ไม่มีเทียน และไม่มีใครอยู่ในนี้เลย ทิดเหล็กได้แต่คิดอยู่กับตัวเองว่า พระธุดงค์ท่านเข้ามานอนในนี้ เพราะมีพระรูปอื่นนอนในนี้ด้วย จากนั้นทิดเหล็กก็สังเกตเห็นบ่อน้ำเล็กๆที่อยู่ปลายเตียงแรก น้ำในบ่อน้ำนั้นใสสะอาดมาก มีกระบวยห้อยอยู่ด้านบน ทิดเหล็กจับกระบวยนั้นกำลังจะตักน้ำในบ่อขึ้นมาดื่ม แต่พลันคิดได้ว่าพระธุดงค์สั่งห้ามไม่ให้เข้ามา จึงวางกระบวยแล้วเดินออกไป ขากลับออกจากถ้ำนั้นเดินออกมาได้อย่างง่ายดาย จากนั้นจึงมาปักกลดนอนหน้าถ้ำ ตอนเช้ามาเหตุการณ์ก็เป็นเช่นเคย พระธุดงค์ท่านมาเอาบาตรแล้วไปบิณฑบาตในป่า ขากลับมีโยมผู้หญิงตามมาด้วยสี่คน การแต่งกายเหมือนเดิมทุกประการ จัดเตรียมขันโตกและอาหารมาถวายเช่นเคย อาหารมีสี่ถ้วย และเป็นงาคั่ว ผักลวก น้ำพริก และกล้วยเหมือนเคย วันนี้ทิดเหล็กเกิดความสงสัยว่า โยมผู้หญิงเหล่านี้มาจากที่ไหนกัน บนเขานี้มีแต่ป่าไม้และสัตว์ป่า ไม่เห็นมีหมู่บ้าน วันนี้ตั้งใจว่าจะไม่ไปล้างบาตร จะนั่งคอยดูว่าโยมผู้หญิงทั้งสี่จะเดินกลับไปทางไหน เมื่อพระธุดงค์ฉันข้าวแล้ว ทิดเหล็กก็กินข้าว เมื่อกินข้าวเสร็จก็นั่งอยู่ตรงนั้น ยังไม่ไปล้างบาตร พระธุดงค์จึงพูดขึ้นว่า โยมเหล็ก ทำไมไม่ไปล้างบาตร เมื่อพระธุดงค์พูดเช่นนั้น ทิดเหล็กก็รีบลุกขึ้น และเดินไปล้างบาตรทันที ด้วยความตั้งใจว่า อยากรู้ว่าโยมผู้หญิงเขาจะกลับไปทางไหน จึงรีบล้างบาตรให้รีบเสร็จ เมื่อหันกลับมา โยมผู้หญิงทั้งสี่ก็หายไปเสียแล้ว พอสายมาได้เวลาเดินทางต่อ คราวนี้พระธุดงค์พาทิดเหล็กเดินลงเขาผ่านทุ่งนา ทุ่งนานี้มีสีเขียวขจีสวยงาม แต่ในนานั้นไม่ใช่ข้าว มีลักษณะเหมือนหญ้า ภาษาพื้นบ้านเรียกว่าหญ้านกเขา สัตว์สาที่อยู่ข้างทางเดินก็ยังคุ้นเคยเหมือนเดิม ไม่แตกตื่นแม้แต่นกที่มีเยอะแยะมากมาย ก็ไม่จิกกินหญ้าเหล่านี้เลย หญ้านี้มีเมล็ดเล็กๆ ด้วยความสวยงาม ทิดเหล็กจึงใช้มือจับหญ้าเล่นไปในระหว่างที่เดิน จนลืมไปว่าพระธุดงค์ได้เดินไปไกลกว่าสิบเมตรแล้ว พระธุดงค์ส่งเสียงกระแอมเบาๆ แล้วพูดขึ้นว่า โยมเหล็ก อย่าไปทำอย่างนั้น ข้าวของเขาเสียหาย ทิดเหล็กสะดุ้งออกจากภวังค์ พร้อมกับรีบเดินตามพระธุดงค์ไป เมื่อเดินมาไกลพอสมควร พระธุดงค์และทิดเหล็กก็มองเห็นหมู่บ้านโบราณอยู่ไกลๆ นั่นคือจุดหมายของเรานะโยมเหล็ก เมื่อเข้าสู่หมู่บ้าน ทิดเหล็กสังเกตว่า บ้านแต่ละหลังของหมู่บ้านนี้มีลักษณะเดียวกัน คือเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง ใต้ถุนบ้านทุกหลังในเวลานี้ มีชาวบ้านที่ใส่เสื้อผ้าสีเดียวกันคือสีเขียว กำลังใช้ครกไม้ตำข้าวปุ้น หรือภาษากลางเรียกว่าขนมจีน เป็นขั้นตอนของการทำขนมจีนในสมัยโบราณ สิ่งที่น่าสังเกตคือ ชาวบ้านทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส หน้าตาเบิกบาน เมื่อใกล้จะถึงวัดแล้ว ทิดเหล็กสังเกตเห็นบ้านหลังหนึ่ง มีสาวน้อยรุ่นราวคราวเดียวกันกับทิดเหล็ก กำลังตำข้าวปุ้นเช่นเดียวกัน ด้วยความเป็นผู้ชาย ทิดเหล็กจึงแวะไปหน้าบ้าน แล้วพูดว่า น้องสาว เดี๋ยวพี่ไปส่งหลวงปู่ในวัดแล้ว จะมาช่วยตำข้าวนะจ๊ะ หญิงสาวผู้นั้นยิ้ม แล้วตอบกลับมาเพียงว่า พี่จะได้มาจริงหรือจ๊ะ มาแน่นอนสิจ๊ะ แล้วทิดเหล็กก็รีบวิ่งตามหลวงพ่อไป เมื่อไปถึงวัดก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากคณะกรรมการวัด ไม่ได้มีแค่หลวงพ่อเท่านั้นที่มาจากต่างเมือง มีหลวงพ่ออีกหลายรูปที่มาจากต่างเมืองเช่นเดียวกัน แต่ดูๆแล้วหลวงพ่อพระธุดงค์ที่ทิดเหล็กติดตามมานั้น ท่านดูมีอายุมากกว่าเพื่อน ในวัดถูกประดับประดาอย่างสวยงาม เช่นเดียวกันกับงานบุญผะเหวดที่เป็นประเพณีมา เมื่อเวลาบ่ายมาถึง มีขบวนแห่ผะเหวดเข้าเมืองงดงามและน่าเลื่อมใส เมื่อพิธีเสร็จแล้ว เวลาใกล้ค่ำ มีโยมมาเรียกทิดเหล็กทิดเหล็ก แม่ออกค้ำของหลวงพ่อให้เรียกไปกินข้าวจ้ะ ทิดเหล็กได้ยินดังนั้นก็รีบเดินตามไป ระหว่างทางคนที่มาเรียกก็มิได้ชวนคุย ไม่ได้ถามสารทุกข์สุขดิบ มีแต่ความเงียบ เมื่อถึงบ้าน เจ้าของบ้านจึงบอกให้ขึ้นไปกินข้าวบนเรือนเถิดทิด บนเรือนมีขันโตกและอาหารสี่ถ้วยเช่นเคย งาคั่ว ผักลวก น้ำพริก และกล้วย ทิดเหล็กก็กินเรียบร้อย เมื่อเสร็จแล้ว เจ้าของบ้านบอกว่าไม่ได้กลับไปส่งนะทิด เดินไปตามถนนกลางหมู่บ้าน ก็ถึงวัดเองจ้า ทิดเหล็กก็ขอบคุณแล้วเดินกลับวัดไป ทิดเหล็กนอนที่ศาลา เหตุการณ์ปกติดี จนรุ่งเช้า ก็มีการแห่กันหลอนเข้าวัดตามประเพณี เมื่อเสร็จพิธี หลวงปู่จึงลากลับ ทิดเหล็กแบกกลดสะพายย่าม ตามหลังหลวงปู่ บรรยากาศสองข้างทางของหมู่บ้านช่างสงบสุข น่าอยู่ยิ่งนัก สัตว์เล็กสัตว์น้อยเจื้อยแจ้ว เป็นดินแดนที่เหมือนสวรรค์บนดิน ตอนเดินทางไปใช้เวลาสองคืน แต่ขากลับเดินแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงหมู่บ้าน ที่เพื่อนๆของทิดเหล็กกำลังขายเขอยู่ พระธุดงค์บอกกับทิดเหล็กว่า โยมเหล็ก ถึงแล้วละ หมู่บ้านที่สหายโยมกำลังขายเขอยู่ ทิดเหล็กรู้สึกสงสัยว่าทำไมจึงถึงไว แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรออกมา หลวงปู่พูดต่อว่า โยมเหล็ก ขอบใจโยมมากนะ ที่ติดตามอาตมาไป อาตมาไม่มีอะไรจะตอบแทน มีเพียงสมุดเล่มนี้ ให้โยมถือไว้ จนถึงเวลาที่โยมคิดว่า โยมต้องการความช่วยเหลือ จึงให้โยมเปิดสมุดนี้ขึ้น แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่โยมต้องการจะสมหวัง จากนั้นทิดเหล็กก็ก้มลงกราบที่เท้าของพระธุดงค์ จิตใจของทิดเหล็กนั้นไม่อยากจากพระธุดงค์ไปเลย แต่ทิดเหล็กก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตของตนเอง เมื่อเดินไปได้สิบกว่าก้าว ก็หันกลับมามองพระธุดงค์ แล้วหันกลับไปเดินต่อ เมื่อเดินไปสักสิบเมตร ก็หันกลับมาหาพระธุดงค์อีก ท่านก็ยังยืนกางร่มอยู่ตรงนั้น แล้วทิดเหล็กจึงเดินไป ต่อไปเมื่อหันกลับมาพระธุดงค์ท่านก็ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว เมื่อเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อนๆต่างก็ถามทิดเหล็กว่าหายไปไหนมาตั้งหกเจ็ดวัน แต่ทิดเหล็กกลับตอบว่าไปหกเจ็ดวันที่ไหน ไปค้างคืนแค่สามคืนเท่านั้น เพื่อนๆต่างหัวเราะทิดเหล็ก แล้วเพื่อนๆก็บอกว่าเขของทิดเหล็กนั้นขายดีเป็นอย่างมาก เขของเพื่อนๆคนอื่นๆยังขายไม่หมด แต่ของทิดเหล็กนั้นขายหมดตั้งนานแล้ว เพื่อนๆจึงแบ่งเขของคนอื่นให้กับทิดเหล็กเพื่อที่จะขายช่วยกัน ปรากฏว่าเขที่ทิดเหล็กนำไปขายนั้นขายได้ในเวลาอันรวดเร็ว สุดท้ายทิดเหล็กจึงได้ช่วยเพื่อนๆขายเขหมดไวในเวลานั้น จากนั้นทุกคนก็เดินทางกลับบ้าน เวลาต่อมา สี่ถึงห้า ปี ทิดเหล็กก็มีครอบครัว มีภรรยา ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของภรรยา ภรรยานั้นมีน้องสาวอยู่หนึ่งคน เป็นคนขี้โรค เจ็บป่วยออดๆแอดๆ จนในที่สุดน้องสาวล้มป่วยอย่างรุนแรง ทุกคนในบ้านต่างก็เปลี่ยนเวรมาเฝ้าดูแลน้องสาว ด้วยความที่ว่ามีคนป่วยในบ้าน ทิดเหล็กก็ไม่ค่อยได้ออกไปทำไร่ไถนา แต่ต่างก็ช่วยกันดูแลคนป่วย จึงมีเวลามากขึ้น อยู่มาวันหนึ่ง ทิดเหล็กได้นำหนังสือที่หลวงปู่ให้มานั้น มาเปิดอ่าน ปรากฏว่าในหนังสือนั้นเป็นเรื่องราวของยารักษาโรคต่างๆ เมื่อเป็นเช่นนั้น ทิดเหล็กจึงนำยาที่หลวงปู่เขียนให้ไว้ มารักษาน้องสาว ปรากฏว่าอาการน้องสาวดีขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดน้องสาวก็กลับมาแข็งแรง เรื่องนี้เผยแพร่ออกไป ใครที่เจ็บป่วยใกล้จะเสียชีวิต ก็ได้มาหาทิดเหล็กให้รักษาด้วยยาวิเศษ ทิดเหล็กได้รักษาด้วยยาสมุนไพรวิเศษต่างๆ จนคนที่ใกล้จะเสียชีวิตหลายคน กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ไม่ใช่แค่คนเหล่านี้เท่านั้น แต่เรื่องราวได้แพร่กระจายไปยังต่างเมือง ทำให้ตาเหล็กกลายเป็นหมอวิเศษตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา